โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในช่อง
คิดไงว่าทีนี่ครับ
<laughs> โอเคครับวันนี้ครับเราก็เราก็จะมานั่งหนึ่งกันอีกแล้วนะครับอุปกรณ์เสริมที่ใช้ไปแล้วก็กระโดดไม่จำกัดกระสุนนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะสร้างเลยนะวันนี้ก็มาอยู่กับผม Baby Shark กันอีกแล้วนะครับผม หนึ่งสองสามสร้างแล้วครับผมแป๊บนึงนะผมใช้เครื่องนะผมสร้างโอเคจากนั้นก็เชิญเพื่อน อ๋อโอเคจากนั้นก็เชิญมาจึกึง จ้าเอ กดเลยจ้า กดเข้าเลย
เอาแล้วน้องอ่ะ
กดเลยกดเลยกดเลยไหมสกายอย่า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 รอเน็ตสกายเน็ตหลุดสกายเน็ตหลุดเฉยๆมาแล้วเป็นไง บอกแล้วพี่ก็เคยเป็น สองหนึ่งเริ่มเก
จ้า
ม ตอนนี้ตกจากที่สูงก็ไม่ตายแล้วก็เลือดก็ห้าร้อยคือตอนนี้ทุกอย่างคือสมบูรณ์แบบไม่พี่นั่งตรงนี้ น้องน้องน้องนอนเล่นเลย <laughs> มาดูหน่อยอัดเออโอเคอัดอยู่ อ่า ตอนแรกเปิดมาเราจะเอาก๊อตเลยไหมล่ะ
พี่กันอะไรอยู่อ่ะ พี่กันเอาอะไรอยู่
ก็มีเกาะมีหมวก
พี่กันคราวนี้นะไม่ได้แต่งตัวเป็นแม็กซี่ ชุดตะกากาศเนี่ยนะแต่งตัว ชุดแบบพี่กัน
เหรอ
ใช่
ใครที่เคยติดตามผมนะครับใครจำชุดเก่าได้บ้างนะครับก็คือนี่ไงนี่ไงชุดผมสกายอยู่นี่ก่อนอย่าเพิ่งยิงอยู่นิ่งๆก่อนนี่ครับก็คือน้องผมแต่งตัวเป็นอย่างนี้ครับอ่าโอเคอันนี้สองสามเริ่มเกม
เราต้องหนึ่งหนึ่งกันแล้ว เราหนึ่งหนึ่งบนดีเหมือนกัน
เอาเข้ามาเลยเหรอปืนอะไรอ่ะ
บอม
ได้ได้
เห็นน้องไหม
เห็นเห็น เห็นใจนะ มาละ
เห็นไหม
โหกันตัวเองก่อนเกือบตก บัตรสร้างห้องพี่ใช้เล่นแต่กับน้องอย่างเดียวเลย ไม่สนใจใครหรอก น้องมีเป็นสิ่งที่น่ารักที่สุดในชีวิต เกิดมาต้องได้เล่นกับน้อง
พี่กันทำไมเราไม่หนึ่งหนึ่งกันในนี้เลยอ่ะเนี่ย
ไหนอะ
ในนี้เนี่ยที่น้อง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว เอ๊ แป๊บนึงแป๊บนึงสกายใส่หูฟังหลวม <coughs> อ่า <coughs> ได้ยินใช่ไหม อย่าเพิ่งนะพี่เทสก่อน แป๊บนึง เอาล่วงแต่ไม่เจ็บอย่างที่บอก ไม่เหมือนตอนก่อน
แล้วก็เจ็บ
ฮะ
แล้วก็เจ็บ
น้องบาดเจ็บปะ
ไม่บาดเจ็บด้วย
หุย
แล้วจะบาดเจ็บเพราะไอ้บอมน้องนี่แหละมาโดน
วง อ่ะ
อ้าวแล้วโดนระเบิดตัวเองตายอ่ะโอ้ไม่น่าซื้อของเลย
แอคสักหน่อยละกัน <laughs> สกายดูเกาะพี่ดูเกาะพี่ ผมมีแต่รถดีก็เออเฮอ เป็นไงบ้างทุกคน ให้พี่ซื้อเกาะใหม่ได้ไหมอ่ะ หรือว่าให้ให้พี่ซื้อเกาะใหม่หรือว่าให้ทิ้ง
ไปซื้อเกาะใหม่
เย่
พี่กันพี่กันต้องหนึ่งหนึ่งกับน้อง
หนึ่งหนึ่งปืนอะไรอ่ะ เอ้า อยู่ก็บักเฉยเลย หนึ่งหนึ่งปืนอะไร หาปืนอะไรอ่ะ
เอ พี สี่ศูนย์
เอ พี สี่สิบพี่ไม่ได้ซื้อซื้อดีเซิร์ตอย่างเดียวเลยอ่ะ โกงกว่านั้นด้วยนะเนี่ย
พี่กันน่ะ
ว่าไง
มาตรงนี้มาตรงนี้เนี่ยตรงที่น้องกระโดดอะแล้วมาอยู่ตรงหน้าน้อง
ไหนอะ
เนี่ย
เห็นไออ๋อเห็นแล้วแล้วมันกำลังไปกัน ว่าไง
เริ่มเกม
เฮ้ยโทษโทษโทษเอาเอา
เริ่มเกมแล้วไม่ใช่เหรอ
อะฮะ ลืมลืมพี่ไม่รู้ นี่พี่ไปฝึกมาตั้งไอวอลขึ้นนี่เห็นไหมตั้งไอวอลเหิน นี่มันก็จะสามารถทำให้มัน สูงขึ้นได้ เอาดิเอายังไงล่ะ ขอตานี้ขอจริงอุ้ยไม่ได้คะแนนน้องยังไม่เท่ากันกับพี่ อะเคาะเรียกไป อะไร อ่ะพี่วิ่งเฉยๆเลย อ่ะพี่วิ่งเฉยๆเลยเนี่ย เมื่อไหร่จะยิงโดนเนี่ย เออโดนแล้วโดนแล้ว เอ้า เลือด โอ้เฉียบมากอะ
ดิกดิกติ๊กติ๊กตังยังติ๊กติ๊กกุง เฮ้ยวันเนี่ยอันนี้มันพอชีน้องเหรอ
ฮะใช่โพชินก
พี่กันเล่นหนึ่งหนึ่งพี่กันได้ซื้ออะไรมาไหม
ไม่ได้ซื้อเลยซื้อซื้อแต่ไอวอลเกาะก็ไม่มีมีแต่ ยู เอส พี
เอาแล้วพี่กันไม่ซื้ออ่ะซื้อ เอ พี สี่ศูนย์ดิ
เออลืมแล้วน้องจะตายไหมล่ะอ๋อโอเคโอเค ยังไงน้องก็แพ้ตาเนี้ยพี่บอกเลยยังไงน้องก็แพ้ไม่มีใครชนะ เอ พี สี่สิบ พี่ได้ โคตรคีโมระดับจักรวาล ไม่มีใครชนะ เอ พี สี่สิบ พี่ได้
ต้องทิ้งไอ้แก๊สนี่ไปโอ้ โอ้เปลืองเปลืองเลย
<laughs> เอายิงให้โดนดิ
ไปไปไป ไปน้องอยู่ไหน
ไม่มีใคร อยู่ข้างบนนี่ไง
ข้างบนไม่เห็นหรอก
เล่นปืนอะไรก็ได้ เล่นบอมก็ได้ เล่นปืนอะไรก็ได้ ขี้โกงไปเลย พี่ไม่ว่า ต่อให้น้องจะทำปืนอะไรใส่พี่ พลิสก็ไม่มีวันตาย
จริงเหรอ
เออ ไม่เชื่อลองดูดิ
แป๊บนึงน้องขอขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ก่อนไปแคมป์ก่อน
เจ็บไหม เจ็บไหม สะกิดปะ เออเออเออสะกิดยังสะกิดยัง นั่น อ๋อโอเคได้ ไม่มี ไม่ว่า เออ ก็อีกแล้ว
เหลือ
ฮึ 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 ฮึเนี่ยนะ โอ้เจ็บคอ โทษทีเจ็บคอ เป็นไงล่ะ เป็นไงสกาย ไหวไหม
เออไม่ไหวอ่ะ
ห้ามเล่นป้อมปืนดิ แน่จริงอะ
เอาแต่เราซื้อป้อมปืนไปแล้ว
ทิ้ง <laughs> งานดี
อยาก ได้อองกล่อง เราต้องให้พี่สันหนึ่งหนึ่งกันแล้ว
มันเป็นเลยที่ easy มากๆเลยจะบอกให้
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งอะไรอะ
หนึ่งหนึ่งตรงที่มันมีอันนี้อยู่สามอันมีเสา
ไหนอะ อ๋อเนี่ยนะ
ใช่
ได้บอกเลย
สามอันอันนี้น่ะ
ผู้เล่นที่ตั้งไอวอลไว้ที่สุดในจักรวาล ในมือถือ ในมือถือน่าจะไม่มีใครตั้งไอวอลไว้แล้ว เพราะพี่เล่นสองนิ้ว อยู่ไหนจ๊ะ โหแดงนะ แดงนะ เจ็บไหม
เจ็ด
เย่
สาย
เย่
เอาตอนนี้เอาไปกันใช้ไปกันใช้สกา
พี่ใช้ เอ็ม พี ดู
แต่น้อง แต่น้องเห็นตามเมื่อกี้พี่กันเนี่ย ถือไอโฟนอ่ะ
ใช่ไง
ถือไอโฟน
อัตรานี้ให้พี่เล่นปืนอะไร
เล่นเออดีเซอร์อีโก้สปิริต
เดี๋ยวก็แพ้ อ่ะเดี๋ยวพี่จะอ่อนให้น้องด้วยอ่ะถอดเกาะถอดหมวกด้วยอ่ะพอใจไหม พอใจเนาะเออโอเค
เข้าใจ
พอใจสักที เฮ้ยเฮ้ยบอมเลยเหรอเฮ้ย บางทีมันก็เกินนะคนเรา ยิงโดนก็ยิงไป
พี่กะคำนี้พี่กันไม่ตายเหรอ
ตายเดี๋ยวตอนนี้พี่ก็อ่อนให้ เดี๋ยวยิงมั่วๆเลย อาสกายดูหลักฐานดูเดี๋ยวพี่ทิ้ง Desert ดู เห็นไหม ที่พื้นเจ้าเห็นไหม
เจ้าผิด
โอเค
พี่กันจะใช้ไอ้วอลดี
เอ้า บาย เฮ้ย
อุ้ยเลือดน้องเหลือน้อย
อ่ะ อ่ะ
อ่ะตายด้วยกันแล้วแล้วน้องก็ชนะ
เย้
ตายด้วยกันแล้วน้องก็ชนะคืออะไรด้วยกัน
มาตานี้พี่เล่น ยู เอส พี พอ
ตอนนี้อยากให้พี่เป็นดีสุด
ไม่เอาเดี๋ยวน้องก็แพ้ อาตานี้ถ้า <coughs> ถ้าน้องเล่นชนะพี่พี่ก็จะ เล่น Desert โอเคเพราะพี่เล่น ยู เอส พี ไม่ไม่ได้ซื้อเกาะด้วยโอ้เน็ต ping ด้วยนะ สองร้อยสามร้อยสองร้อยกว่าเมื่อกี้ เดี๋ยวจบตอนนี้แล้วพอแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อว่าแม่ให้กินข้าวจะได้ไม่ต้องมีปัญหาโอเค โอ้น้องก็เหมือนเดิมเลยอ่ะน้องก็โกงเหมือนเดิมเลยอ่ะ
น้อยอยู่ไหนด้วยกัน
หลังคาดิถามได้
ไม่ใช่หลังคา
อยู่ไหนวะ วิ่งไม่ถึง
พี่กันก็เหลือแล้วเดินในจอดน้องก่อน
โอ้โหอยู่บนต้นไม้ What the fuck my bro
อ่ะ
เฮ้ยขึ้นได้โอ้ไปไกลแค่นี้
พี่กัน
ฮะ
แล้วเราอยู่ไหน จ้า
เอาเร็ว ออกมาดิ
โอ้โห
เออ
หนูเวช
หยิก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  หยิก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 เออ
ดาเมจน้อยไหมพี่กัน
โคตรน้อยเลย damage สาม damage เจ็ดอย่างขี้หมาบอกเลยตรงๆเฮ้ยเอฟโฟอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้เสียงมันแหลกนะสกายอุ้ยแหลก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  แหลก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  ปกติมันต้องตั้งไอ้วอลเลนแหลกดิอันนี้อะไรปาระเบิดและแหลกงงกันงงบอกตรงๆ สกายยิงพี่ดิเร็ว มาดิมาดิโอ้แหลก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  ไอ้มือถือจะพังชาติไหนเนี่ย นี่อะไรวะเนี่ย เอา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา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  เอาเอาเอาเออ มาสิมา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 สิมาสิมาดินี่ไง เอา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  เออ
เลือดที่กันมันเยอะอ่ะ แล้วก็ได้ปัดสร้างห้องแล้วล่ะเขาน่ะ
เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวพี่ตายวงให้ โอเค เอางี้ เดี๋ยวพี่จะเดินไปหาน้องที่ตัวพี่ไม่มีอะไรเลยโอเค แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะแบบเออทำอะไรดี ไม่มีอะไรทำเลย ต้องอ่อนให้น้องใช่ไหม พี่วิ่งไปเลยนะหนึ่งสองสาม วิ่งไปแล้วเอา เอาจะทันไหมเอา มาแล้วสกาย
คือ
เห็นไหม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 เร็วรีบยิงเดี๋ยวพี่ออกข้างนอกแล้ว เออ ยิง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 ดู เออ โดนหัวด้วยเก่งมากเย่เย่ดิ
เย่ให้คะแนนมาเข้าหกก่อนแล้วไม่กัน แล้วน้องก็จะอ่อนให้พี่กันสองตา
ไม่ให้โอ้ให้คะแนนเท่าไหร่ดีวะเนี่ย ต้องทำไงให้มันตายอ่ะงง ต้องโดนวงอย่างเดียวอ่ะ อ่ะเดี๋ยวจะตายวงให้น้องมีคะแนนทั้งหมด หกไปเลย
และพี่กันเหลือ
เฮ้ยไม่เอาให้คะแนนน้องไปห้าเลย
แล้วก็ให้คะแนนพี่กันไปห้าด้วย
อือฮะแต่ตรงนี้เกมไม่แก้บั๊กพุ่งได้ไกลๆนี่ ไปได้รัวๆเลย
Right?
ฮ่าฮ่าเดี๋ยวพี่ตายวงให้อีกหนึ่งตัว หรือว่าจะให้พี่วิ่งไปให้น้องฆ่า
จะจะเอาจริงอ่ะ
ไม่เอาอ่ะตอนนี้พี่ให้พี่วิ่งไปให้น้องฆ่าละกันเออ
การนอกขออ่อนพี่กันได้ไหม
ไม่เอาไม่เอาสกายไม่เอาเดี๋ยวพี่ก็ชนะ
จังจัง โก
พี่วิ่งไปหาแล้ว ตอนเนี้ย มาแล้ว
สบาย
<laughs> มันยิงไม่โดนอ่ะ เออโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่
ไม่โดนได้ไง
มา ต่อไป พี่จะแซงคะแนนให้คะแนนเอ้ยเอาอีกตัวไหมสกายเอาอีกตัวไหม
เออตัว
น้องจะเอาอีกตัวเหรอ
ไม่เอาอีกตัวดีกว่าเนาะเอายิ้มกัน
ไม่เอาสกายไม่ต้องอ่อนสกายไม่ต้องอ่อนตอนนี้พี่เอาจริงเลย
ไม่ได้
เออตอนนี้พี่เอาจริงเลย มาไม่ตลกไม่ตลกอันนี้คือเอาจริงๆเลย
พวกมาด้วย
มาสิเอาตัวอะไรมาก็ได้ อืมอืม เจ็บบอกตรงๆเจ็บ เจ็บดีเจ็บดี เจ็บ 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 เจ็บเฮ้ยไม่โดนไม่ตาย เป็นไงล่ะ พี่จะเอาคะแนนพี่ให้มันเป็นหกเลยโอเค เออ ถ้าพี่ทำไม่ได้รหัสพี่ก็จะตกอยู่ในมือของน้องนั่นเอง โอเค ถ้าตานี้พี่แพ้รหัสพี่เป็นของน้องเลยน้องเอาอะไรมาก็ได้จะเอาบอมเอา เอ็ม เจ็ด เอาเอาอะไรสารพัดเอามาได้หมดเลยโอเค เออ ว่าแล้วดีนะกันเอาไว้ไม่งั้นออกวงแล้ว
ก็ได้แต่น้องขอยืมหน่อย
อืม อยู่ไหนนะ
ถ้าบทเห็นไหม
ไม่เห็น
ทำไมพี่กันไม่เห็นน่ะ
Go ชิชิชอยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นเลยอะ ท้องฟ้าก็สดใสนะไม่มีอะไรเลย
เห็นน้องยัง
ไหนวะ ไหนวะ ไหนเนี่ย เอ้าอยู่ไหนอะ Go ชิชิช Go ชิชิช Baby shark ตืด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  baby shark ไม่เห็นเลยอะ
เห็นน้องยังเนี่ย
baby shark ตืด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 
ไม่เห็นกับบ้าเลยดิ
ไหนอะ เออ
น้องไปอยู่ข้างบนแล้วน้องก็ให้พี่กันดูด้วยแล้วน้องก็ลงมาให้กัน
เอาไงเอาไงเอาจริงเลย เอ็ม เจ็ดเก้า ลืมไป เฮ้ย
ชอบชอบที่สิ่ง อ้าวไม่ตายเหรอ อ๋อ มีไฟเลือดมาห้าร้อย
เฮ้ย
ไปอยู่ในนั้นเลย
Go petition
นี่ดาเมจมันแรงอยู่แบบนี้ดาเมจไม่ออกมาอยากมาแวะ
สามศพ ตอนนี้ พี่ใช้อะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้อย่างนั้น
อ่าไหนสกายทิ้งของให้พี่ดูหน่อยน้องจะทิ้งอะไรให้พี่
เอิม แค่นี้
เออเหรอ
มันจะให้กันใช้ปืนระยะไกล
พี่จะใช้แค่นี้แล้วก็ถอดเกราะด้วยใช่ไหม หมวกน้องนี่แห้งทุกรอบมาบอกเลย และ เอ็ม พี สี่สิบ พี่ยิงได้เพียงแค่ทีละหนึ่งนัดใช่ไหม บอกเลยโคตรเบาอ่ะโอ้โหยิงไม่ถึงเลยสกาย
อ้าวด้วย แล้วอยากทำบัคขึ้นหลังคา
ยิงทีละนะ
ถ้าถึงนัดแต่น้องเห็นมันยิงไปสามนัดเลย
มันทีละหนึ่งนัดแต่ว่าโทรศัพท์มันไม่เหมือน เห็นไหม เออ ตานี้ พี่ตาเดิมด้วย พี่ขอหนึ่งหนึ่งป้อมปืน เอาปะล่ะ
ใช้ป้อมปืนก็ได้
เออ ทิ้งทุกอย่างเลยมีแค่ป้อมปืนกับไอวอลโอเค
แต่ ห้ามใช้ ปืนทุกอย่าง
ถูกต้องใช้ได้แต่ป้อมปืน โอเคไหม
ใช้ได้แต่
ป้อมปืน
จิ๋วเท่านั้น
อะไรนะ
ปืนเล็กเท่านั้น
ไม่ได้ป้อมปืน อืม อยากบินนักใช่ไหม มันไม่เจอคนวะ ทำไมมันไม่เจอคนวะอ้าวอ้าว Go with the shit go with the chick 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 อ้าว
ลาดี
อะ บินทำไมอะ อะอุ้ย อ่ะไหนบอกอ่ะอ่ะยิงพี่เลยอ่ะ อ่ะอ่ะเล่นแบบเด็กเลยอ่ะ อันนี้ ใจเย็นป้อมปืนใจเย็นใจเย็น ป้อมปืนใจเย็นป้อมปืนใจเย็น โอเคอ่ะ ใจเย็นป้อมปืน ป้อมปืนใจเย็น ต่อยมันไม่พังสักทีเฮ้ย เออสวย พี่ก็เกือบตาย มาดิ มาสิ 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 run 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 สกายระวังป้อมปืน ระวัง ระวังป้อมปืน เดี๋ยวพี่เคลียร์ป้อมปืนเอาไว้ให้ เดี๋ยวพี่จะบังมันเอาไว้ให้ นี่ เออใครชนะ ขำดิ อ่ะไหนปิดคลิปดิ ก็อะไร ก็อะไร
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
<laughs> โอเค